อย่าวิ่งเดินเอา
มาหาเหมียวเร็ว หาเหมียวเร็วหน่อยเร็ว เดินช้าๆเดินช้าๆลูกเดินช้าๆ <laughs> เหมียวเหมียวเหมียว มานั่งมาเร็ว
เดินพาแม่
เดินมาหาชินจังเร็วมา ชาบูเดินมาหาชินจังเลยนี่ <laughs> มาเดินมาหาชินจังเร็วมามาเร็วเร็วเร็ว เดินมาเร็ว
<laughs>